คณะรัฐมนตรีเนี่ยมีการอนุมัติงบประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท เป็นค่าตอบแทนของอสมและอสส อสมก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสสคืออาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น ก็ถือว่าเป็นด่านหน้าเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับที่เป็นอาสาสมัครที่ไปทำงานร่วมกับนะครับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขในช่วงที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นขวัญเป็นกำลังใจล่ะกับโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยในการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ของพี่น้องอสมและอสส ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น คน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ย้อนหลังไปเลยตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหากันยาสี่เดือน เดือนละห้าร้อย เป็นขวัญเป็นกำลังใจตอบแทนที่เป็นอาสาสมัครที่เสียสละ และอสมเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนี่ มีหน้าที่ในการสื่อข่าวสารด้านสาธารณสุขให้กับคนในชุมชน เห็นไหมครับบางครั้งเนี่ยมีข้อมูลอ่ะตอนนี้นะครับโควิด สิบเก้า กำลังอยู่ในช่วงที่มากระตุ้นให้มีการฉีดเข็มสามเข็มสี่นะอะไรต่างๆเนี้ยก็จะไปบอกกล่าวข้อมูลกับพ่อแม่พี่น้องในชุมชนแนะนำถ่ายทอดความรู้นะครับเรื่องการป้องกันนะครับการระบาดของไข้เลือดออกต้องกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายใส่ทรายอเบดให้บริการสาธารณสุขหลายคนอาจจะไม่ทราบนะว่าอสมมีหน้าที่ในการไปตรวจตราในชุมชนนี่แหละนะครับอาจจะมีคนในชุมชนที่ต้องได้รับบริการด้านสาธารณสุขเขาเข้าไปครับอาจจะไปตรวจวัดไข้อุณหภูมิเบื้องต้นนะตรวจวัดอุณหภูมิเป็นไข้หรือเปล่าบางส่วนเนี่ยไปบริการถ้าเกิดว่าในหมู่บ้านในชุมชนมีผู้ป่วยติดเตียง นะครับเขาอาจจะไปบริการในการเช็ดล้างแผลให้ด้วยนะหน้าที่ต่อมาครับระวังป้องกันปัญหาด้านสาธารณสุขอย่างที่บอกครับอาจจะมาเตือนว่าตอนนี้มีโรคไข้เลือดออกมีโรคอะไรต่างๆเนี่ยระมัดระวังก็จะไปชักชวนชาวบ้านในชุมชนเนี่ยมาร่วมกิจกรรมเพื่อสุขภาพ และดูแลสิทธิประโยชน์ของคนในชุมชนด้านสาธารณสุขด้วย